มาต่อกันอีกเรื่องนะคะก็คือกรณีของคุณอัจฉริยะที่เข้ายื่นหลักฐาน ผู้บังคับการนะคะปอส.ให้ดำเนินคดีการซื้อขายใบกำกับภาษีปลอมนะคะให้กับขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนมูลค่ากว่า 10,000 ล้านบาทที่กองบังคับการปอส.นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนำเอกสารหลักฐานเข้ายื่นต่อพลตำรวจตรีพุทธิเดชบุญกระพือผู้บังคับการปอส.เพื่อให้ดำเนินคดีการซื้อขายใบกำกับภาษีปลอมให้กับขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนซึ่งมีมูลค่ากว่าหมื่นล้านบาท นายอัจฉริยะระบุว่า ขบวนการนี้เกี่ยวข้องกับการค้าน้ำมันเถื่อนทั่วประเทศซึ่งมีเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพากรรู้เห็นเป็นใจเป็นการสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติเป็นอย่างมาก พร้อมกันนี้ก็ยืนยันว่ากระบวนการนี้เป็นขบวนการที่ใหญ่และหากสามารถขยายผลได้ตามเป้าจะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 50,000 ล้านโดยวันนี้เนี่ยนะคะก็ได้มีการนำเอกสารและหลักฐานต่างๆมายื่นให้กับพลตำรวจตรีพุทธิเดชเพื่อที่จะเป็นหลักฐานในการติดตามดำเนินคดีกับขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนและกระบวนการซื้อขายใบกำกับภาษีปลอมซึ่งมีเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพากรร่วมรู้เห็นเป็นใจค่ะ